สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น Real Grade นะครับ วิงกันดั้มนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นTV version นะครับก็จะเป็นวิงกันดั้มตัวแรกนั่นเองนะครับก็ตัวนี้จะเป็นกล่องลำดับที่ 35 แล้วนะครับสำหรับตัว Real Grade นะครับกล่องนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะครับกล่องนี้ได้มาจากทางร้าน Gunpla Village นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะมาเปิดกล่องอย่างเดียวก่อนนะครับแล้วก็ดู part แผงข้างในนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะฮะส่วนในเรื่องของ Speed Build นะฮะดูกันในวันถัดไปแล้วกันนะครับอ่ะตอนนี้ด้านข้างกล่องนะฮะก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลนะครับของตัววิงกันดั้มนะครับ ตัวนี้เป็นด้านหลังนะอ่ะดูกันใกล้ๆ แล้วก็ MS Joint นะครับAdvanced Mobile Suit Joint เนี่ยก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ ก็ดูแล้วน่าจะเป็นในส่วนของ part ปีกนะฮะตามนี้ที่เขาวางมาคู่กันนะครับ จุดขยับต่างๆนะครับตัวปืนแล้วก็ระบบการแปลงร่างนะครับ part ปีกนะครับ เมื่อกางนะครับ แล้วก็ part ชิ้นโล่นะฮะข้างในนะครับเก็บ beam saber นะครับตัวเมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งจะเป็น pose action ต่างๆนะครับของตัววิงกันดั้มนะครับ หน้าอกสวยมากนะครับอ่ะนี่ โอเคมาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เปิดกล่องนะฮะนับถุงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูแผงกัน ในส่วนของการนับถุงนับแผงเนี่ย ยังไงก็ยังเป็นขั้นตอนที่จำเป็นนะครับสำหรับตัวกันพลานะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องไหนๆก็ตามนะครับ เราต้องเช็คก่อนนะครับว่ามันมี part หลุดหรือไม่ part หักหรือไม่แผงครบหรือเปล่านะครับ บางคนอาจจะไม่ได้รับมาจากทางร้านไงนะฮะ ฉะนั้นเราก็มานับกันตรงนี้นะฮะแล้วก็ถ้าไม่ครบอย่างไรก็ดูคู่มือประกอบนะครับแล้วก็เอาไปเคลมกันนะครับอย่าลืมล่ะ ยังไงขั้นตอนการเปิดกล่องก็สำคัญนะครับอ่ะนี่คือถุงที่1นะครับ ถุงที่2ถุงที่3 4 5 6 7 8ถุงนะครับก็จัดว่าพอประมาณนะครับสำหรับตัวเรียวเกรดนะครับในกล่องกล่องหนึ่ง คู่มือเป็นรูปเล่มนะฮะเย็บแม็กมานะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันก่อนเลยดีกว่า สำหรับคู่มือนะครับของตัว Real Grade Wing Gundam นะครับ ก็จะเป็นแบบรูปเล่มนะฮะเย็บแม็กมานะครับเปิดเข้ามาก่อนอ่ะโอเคจะเป็นในส่วนของ part แผงต่างๆนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูของจริงทีหลัง เปิดขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของประกอบนะครับซึ่ง Real Grade ส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มต้นประกอบที่ส่วนเท้านะฮะแล้วก็ขานะไล่ขึ้นมา นี่ เป็นช่วงเอวช่วงอกนะครับ ช่วงแขน แล้วก็หัวนะครับสุดท้าย แล้วก็พวก part ปีกนะครับ ก็จะมีรูปนะครับของการเปลี่ยนฟอร์มนะฮะ โอ้หลายหน้าอยู่นะฮะ อันนี้ก็ part อาวุธนะฮะ แล้วก็ คู่มือนะครับ ในการเปลี่ยน นะครับ รูปร่างนะครับนี่ จบด้วยหน้าสุดท้ายนะครับเป็นตัวการติดสติกเกอร์นะครับ หรือว่า decal แผงแรกครับแผง A นะฮะ multicolor นะครับ ก็เป็นสีดำสีเทานะครับ part ชิ้นใสสีเขียวนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขาวจั๊วขนาดนั้นนะ จะเป็นในส่วนของหัวทั้งหมดเลยนะครับนี่ เป็นส่วนหัวทั้งหมดนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวก part ปืนนะฮะ แล้วก็ชิ้นโล่นะครับ part ใสสีเขียวนะครับ ก็เป็นดวงตานะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของพวกนี้เป็นตัวไอพ่นนะครับนี่ ชิ้นก็ค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็ตัว wing มันก็ ค่อนข้างเล็กอยู่ด้วยนะ <laughs> ในซีรีส์นี้ค่อนข้างจะตัวเล็กนะครับผมแผง A ครับผม แผง B ครับ Advanced Mobile Suit Joint นะฮะ ก็เป็นในส่วนของแกนปีกนะฮะ แกน part ปีกจะมี 2 ชิ้นนะครับ แผง B แผง C เป็นแผงเบิ้ลนะครับ เป็น part ชิ้นโครงนะครับ ทั้ง 2 แผงเลยเป็นโครงของแขนขานะครับ แล้วก็เขาจะมีรายละเอียด คือเขาแกะรายละเอียดมาถึงด้านในเลยนะครับ นี่พวกนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของข้อต่อนะครับ ต่างๆ อันนี้น่าจะเป็นชิ้นไหล่นะ พวกนี้เป็นเท้านะครับ อันนี้หลุด ช่างมัน ถือว่าไม่หลุดจากแผงอันนี้ก็ชิ้นไหล่นะฮะ ชิ้นค่อนข้างจะเล็กเห็นไหมฮะ นี่ค่อนข้างจะเล็ก อันนี้เป็นหลังมือนะฮะ นี่ ก็เวลาการต่อเรียวเกรดก็ระวังกันด้วยนะครับ ชิ้นเล็กจริงๆนะฮะข้อตรงข้อต่อ แผง D ครับ part ชิ้นโครงอีกเช่นเดียวกันนะฮะ ก็จะมีมือนะฮะอยู่ตรงนี้ ตรงแถวตรงกลางนี้ เป็นมือแบนะฮะ มือกำนะครับกำอาวุธนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นมืออีกแบบหนึ่งนะฮะที่ จะเอียงๆหน่อยนะฮะนี่ รายละเอียดของมือนะครับ แล้วก็พวกนี้จะเป็น part ชิ้นกระโปรงนะฮะนี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นแพ็คนะ นี่ รายละเอียดของโครงพวกนี้น่าจะเป็นในส่วนของขา นะครับ แล้วก็ช่วงเอวนะฮะ รายละเอียดเขาให้มาเจ๋งเลยนะฮะ ท่อนนี้ไม่รู้อะไรนะ นี่สวยงาม อย่างที่บอกครับชิ้นเล็กระวังหล่นกันด้วยนะครับ ต่อมาแผง E1 นะครับ part ชิ้นสีเหลืองนะครับ ก็จะเบิ้ลมานะเป็น E2 ด้วย E2 มันจะเบิ้ลตรงนี้นี่ เห็นไหมฮะ สีเหลืองมันอยู่ตรงไหนบ้างตรงนี้ชิ้นเขาเห็นชัดเจนว่าเป็นเขานะฮะ ช่วงนี้ก็ตรงหน้าอกเห็นไหมนี่ เป็นช่วงหน้าอกนะครับ ชิ้นกลมๆนะฮะ กลมๆก็ไหล่นะ part ชิ้นเหลืองนะครับนี่ พวกนี้นะครับ ก็เป็นส่วนของปีกด้วย E1 แล้วก็ E2 ต่อมา part ชิ้นสีน้ำเงินนะฮะ F1 นะฮะแล้วก็ F2 นะครับ พวกนี้เป็น part ชิ้นกระโปรงนะฮะ นี่ แล้วก็จุดสีน้ำเงินนะฮะทั้งหลาย ของตัวนะฮะ ต่อมาแผง G1 นะครับและแผง G2 นะครับผม part ชิ้นสีแดงนะครับก็อันนี้เป็นโล่นะฮะเป็นโล่อยู่ตรงนี้นะครับสีแดง ดูกันใกล้ๆอ่ะ อันนี้ก็ part ปีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นสีแดงนะครับนี่ ชิ้นเท้านะครับ ชิ้นเท้านี่ แผงมันเบิ้ลตรงนี้ นี่แผงมันเบิ้ลตรงนี้นี่ ปีกแล้วก็โล่ชิ้นเท้าด้วย แผง H1 นะครับและแผง H2 นะครับเป็นส่วนเกราะแล้วนะครับ ก็เบิ้ลตรงนี้มานะครับนี่ part ชิ้นมันออกเป็น เทาๆนะเป็นแบบก็ไม่ใช่ขาวซะทีเดียวนะฮะ ไม่รู้กล้องมันจะจับสีได้ครบหรือเปล่า แล้วก็เหมือนเดิมนะชิ้นจะเล็กมากนี่ชิ้นเล็กเลยนะฮะนี่ H1 H2 ครับ แผง I1 นะครับ part ชิ้นปีกนะครับ แล้วก็ชิ้นเกราะต่างๆแล้วนะครับแล้วก็เบิ้ลนะครับ I2 นะครับซึ่ง I2 นะครับจะเป็น ตรงนี้โล่นะฮะชิ้นกระโปรงนะครับสวยเลยนะฮะ แล้วก็ ชิ้นตรงขานะครับเหมือนกันนะฮะที่เบิ้ลมาอันนี้ชิ้นตรงไหล่นะครับตรงนี้นี่ชิ้นนี้ รายละเอียดก็อาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าความเป็นเหลี่ยม ของเขาที่ทำมาเนี่ยทำเหลี่ยมได้ดีนะครับ แล้วก็กระโปรงสวยมากนะฮะ ต่อมาก็อันนี้ Beam Saber นะครับเป็นชิ้นสีเขียว2ชิ้น สุดท้ายเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ใสนะครับ ของตัวกันดั้มวิงนะฮะแผ่นก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะฮะอันนี้คือของทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในกล่องวันนี้แล้ว Real Grade กันดั้มวิงนะครับทั้งนี้เลย สำหรับแผงทั้งหมดนะครับของ Real Grade วิงกันดั้มนะฮะมี 16 แผงนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นแผงเบิ้ลนะครับ part ชิ้นส่วนก็ค่อนข้างเล็ก เนื่องจากว่าเป็น Real Grade แล้วก็ยังเป็นในส่วนของตัวหุ่นเองที่ มีลักษณะที่เล็กนะครับ ทีนี้โครงนะครับ น่าสังเกตเลยคือโครงเนี่ย เรียกว่า 100% นะฮะเป็นโครงใหม่ที่ทำมานะครับสำหรับตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัว Mobile Suit Joint นะฮะ Advanced Mobile Suit Joint มีแค่ 2 ชิ้นนะครับ ก็เพื่อใช้ในจุดขยับของปีกนั่นเองนะครับ ในส่วนของการแปลงร่างอันนี้ผมยังไม่ได้ดูรีวิวจากทางต่างประเทศนะครับ ก็เลยยังไม่รู้ว่า มันสามารถแปลงร่างแบบได้ทั้งตัวเลยหรือเปล่า โดยที่ไม่ต้องไปถอดชิ้นส่วนนะครับ แต่ที่แน่ๆมันไม่มีแกนชิ้นส่วนนะครับ ฉะนั้น น่าจะจับขยับแปลงร่างได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องถอดแกนนะครับ แต่ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรีวิวนะครับว่า ตัวโครงเนี่ยแข็งแรงขนาดนั้นไหมนะฮะ จะแข็งแรงเหมือนแบบของพวกยูนิคอร์นหรือเปล่านะครับ โอเคคร่าวๆตามนี้นะครับ เดี๋ยวในเรื่องของ Speed Build นะฮะ ก็ลงในวันถัดไปนะครับ ตัวนี้วิงกันดั้มนะครับ Real Grade 1/114 ได้รับการสนับสนุนนะฮะ เปิดกล่องจากทางร้าน Gunpla Village ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าสนใจ มีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม